คุณน้ำเชี่ยว
ไหนครับองค์หญิง เฮ้ยนี่ไงคุณน้ำเชี่ยว คุณเฮ้ยไอ้เชี่ยว ไอ้เชี่ยว ไอ้เชี่ยวคุณเฮ้ยไอ้เชี่ยว ไอ้เชี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ยคุณไป
เดี๋ยวค่ะ ฉันขอคุยกับคุณน้ำเชี่ยวเองได้ไหมคะ คุณสองคนกลับไปก่อนเถอะ
อะไรนะพะยะค่ะ กลับเหรอพะยะค่ะ
ฉันจะหาทางให้คุณน้ำเชี่ยวกลับมาทำงานเหมือนเดิมให้ได้ ไม่ต้องมาห่วงนะคะ
คือแต่ว่า เอาอะไรคุณ ทำก่อนนะองค์หญิง
คุณน้ำเชี่ยว คุณน้ำเชี่ยวโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณวันจะไปไหนอะ
มาที่นี่ทำไม
ฉันก็มาตามคุณกลับไปทำงานนะสิ มันไม่ดีเลยนะถ้าคุณทำความผิดไว้แล้วก็จะมาหนีไปแบบนี้
ผมไม่ได้หนี คุณเองต่างหากที่ไล่ผมออก ส่วนความผิดเมื่อคืนที่ผมทำ ผมขอโทษ
เดี๋ยวสิคุณ คุณมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อนนะ คุณจะมาเดินหนีฉันแบบนี้ไม่ได้นะคุณน้ำเชี่ยว
ลืมแล้วเหรอครับ เราไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งคุณ
คุณต้องกลับไปทำงานที่ฉัน
เมื่อวานคุณไล่ผมออก วันนี้คุณบอกให้ผมกลับไปทำงาน มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอครับ
ฉันมาเตือนคุณดีๆนะคุณน้ำเชี่ยว คุณกำลังทำผิดสัญญา ถ้าคุณทำงานไม่ครบเวลาที่เรากำหนดไว้ คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่บาทเดียว
ผมเคยอยากได้เงินนั้นมาก แต่แปลกนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆ ขอกุญแจคืนด้วยครับ
รับผิดชอบหน่อยสิคุณ อยู่ดีๆคุณก็มาออกปุบปับแบบนี้ ฉันหาคนแทนไม่ได้นะ
ผมว่าพลกับคุณชาตรีคงจะหาคนใหม่มาแทนผมได้ในไม่ช้า ผมขอกุญแจคืนนะครับ
ไม่ให้ คุณ
ขอให้คุณหาบริการคนใหม่ได้โดยเร็วนะครับ
แต่ฉันไม่ต้องการบริการคนใหม่ ไม่มีใครมาแทนคุณได้ได้ยินไหมคุณน้ำเชี่ยว
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป